จั๊กจั่นตอบแล้วหลังอาบีอดีตผู้จัดการถูกจับ พร้อมเผยแพลนปั๊มลูก ก็ทำเอาหลายคนนะครับตั้งตารอว่าอะไรที่ทำให้เจ้าสาวหมาดๆอย่างจั๊กจั่น อคัมย์สิรินะครับออกมาไลฟ์สดผ่าน ไอ จี เป็นครั้งแรก ซึ่งมีคนเข้าไปชมการไลฟ์สดของนักแสดงสาวเกือบพันคน โดยเมื่อเจ้าสาวป้ายแดงเริ่มไลฟ์นะครับ เจ้าตัวบอกสาเหตุที่มาไลฟ์ครั้งนี้ เพราะอยากจะขอบคุณทุกคนที่อวยพรเข้ามาเยอะมาก พร้อมกับเผยเรื่องงานแต่งงาน ว่ามันกระทันหันมาก เพิ่งตกลงกันว่าจะรักษาฤกษ์เดิมเอาไว้ ก็เลยจดทะเบียนกัน เพราะว่าฤกษ์นี้เป็นฤกษ์ที่พระอาจารย์ให้มา ท่านบอกว่าฤกษ์นี้ดีทั้งตนและเค แล้วเป็นฤกษ์ที่ถ้ามีลูก ลูกก็จะดีด้วย จึงตัดสินใจจดทะเบียนฤกษ์นี้ก่อน จั๊กจั่นกล่าวต่อว่างานเริ่มเตรียมการวันจันทร์ แล้วก็จดทะเบียนวันศุกร์ มันก็เลยฉุกละหุก ขออภัยทุกคนด้วย เนื่องจากสถานการณ์โควิด เลยไม่ได้แจ้งใคร พร้อมกันนี้ยังได้ตอบคำถามจากทางบ้านเรื่องมีลูกว่า ขนาดว่าจดทะเบียนเรายังดูฤกษ์ เปิดอู่ก็เช่นกันค่ะ คิดว่าน่าจะมีปีเสือค่ะ ที่วางเอาไว้ หลังจากนั้นครับก็มีคนเข้ามาถามถึงเรื่องอดีตผู้จัดการ นักแสดงสาวนั้นได้เผยว่าตอนนี้ชีวิตเราเดินหน้า move on แล้วค่ะ เราไม่ขอพูดถึง คนเราควรเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่ไม่ดีคิดว่ามันไม่ดี เราทุกคนก็เริ่มต้นใหม่ได้ และนี่ก็เป็นการไลฟ์บางช่วงบางตอนครับของดาราสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริครับที่ได้ออกมาไลฟ์สดผ่าน ไอ จี เป็นครั้งแรก ซึ่งเธอนั้นก็ได้ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของอดีตผู้จัดการ และเรื่องการปั๊มทายาทของเธอ อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ